โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอนไอแชร์เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ 565 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ของ ID ผมแล้วนะครับ อัปเดตค่าพลังกันนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ค่าพลังอยู่ที่ 18 นะครับ ก็คือมีพลังอยู่ที่ 538,166 นะ ตอนนี้บอกเลยว่า ทีมผมเริ่มสู้คนอื่นยากมากนะครับ ซึ่งผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาหาอุปกรณ์หรือว่าตัวช่วยในการทำให้ผมเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นก็คือสิ่งนี้เลยนะครับ ตัว supply อัพดาวหรือว่าที่สุ่มบัตรอัพดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ บัตรอัพดาวมีการเพิ่ม rate การ drop เป็น 13.3% นั่นคือทำให้เกิดการแบบได้บัตรได้การ์ดอัพดาวมากยิ่งขึ้นอ่ะทุกคน get feel ใช่ไหมผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ก็คือเหมือนแบบเราจะได้การ์ดง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะก็คือเปิดปุ๊บได้เลยอะไรประมาณนี้นะเหมือนการันตีเลยนะว่าเราต้องได้ใน roll นั้นนะ โอเคนะก็ก่อนที่จะไปดูผมสุ่มนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมด้วยละกันนะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอย่างมากในการนำคลิปครั้งถัดไปของผมด้วยนะสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเนาะเพราะช่วงนี้เราลงคลิปกันบ่อยมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดแล้วตอนนี้ผมมีอยู่100ใบเป๊ะๆนะเพราะว่าผมแบบ กดให้มันเลขสวยๆนะครับเนาะก็เดี๋ยว เรามาสุ่มกันดีกว่า5รอบไปนะครับ ดอกนี้5รอบแรกปุ๊บนี่ไงมาเลย บัตรอัพดาว1ใบนะครับ มาไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่ใบนะครับไปกันต่อนะครับ roll ที่2นะคือที่ผมมากดตรงนี้เพราะว่ามันจะได้เสร็จสิ้นภารกิจของโซนิกด้วยนะตรงนี้นะอัญเชิญ supply เพื่อที่จะเอา skin มานะแล้วก็มีของสีทองให้เราด้วยเนาะ1ชิ้นนะแล้วก็มีตัวม่วงอีก5ใบนะครับถ้าเกิดวันนี้ผมทำได้ก็เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดูในคลิปเลยละกันมา เดี๋ยวเรามา supply กันต่อนะครับดอกที่2นะดอกนี้ขอสัก2ใบได้ไหม มาใบเดียวนะฮะผมต้องการตัวนี้อย่างมากตัวนี้กับตัวเนี้ย2อันเอามาอัพอาวุธเฉพาะนะไป ดอกที่3นะฮะจังหวะนี้ ปรึ๊บอ้าว เค็ม โอ้โห เปิดมา roll 3ก็เค็มเลยอ่ะมาไปกันต่อ roll ที่4นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ1ใบโอ้โหผมจะได้แบบ2ใบใน roll เดียวอะไรอย่างนี้ได้ไหม อ่ะไปกันต่อฮะปรึ๊บ ปึ้งปึ้งปึ้งโอ้โหมาใบเดียวผมเห็นไอ้ตัวนี้ผมนึกว่าการอัพดาวตลอดนะ มีเยอะมากเลยไปกันต่อฮะ roll ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ลืมนับ ปรับมาใบเดียวโอ้โหมาใบเดียวตลอดเลย rate 13% จริงปะเนี่ยออกเบิ้ลได้ไหมมี5ใบตอนนี้ สุ่มไปแล้ว6รอบเนาะประมาณ6รอบไปกันต่อครับปึ๊บปึ๊บ1ใบ กดต่อเลยไม่เป็นการเสียเวลา อยากได้แบบเบิ่มเบิ่ม1ใบนึกว่าจะไม่มาแล้วนะเมื่อกี้ไปต่อฮะ เลข54ใบ53ใบโอ้โหรอบนี้ไม่มาเลยของจริงเป็นไงล่ะเฮ้ยมันเพิ่ม rate แน่นะผมรู้สึกว่ามันตอนไม่เพิ่ม rate เนี่ยออกง่ายกว่านี้อีกนะ ไปต่อฮะ ไปกันยาวๆนะครับวันนี้หลาย roll นะโอ้โหนึกว่าจะไม่ออกมี9ใบ นะครับไปลุยโอ้โหไม่ออกเลยเย็ดเข้คือโลว่าวนี่3 โลแล้วนะพูดจริงๆพลาดมา3 โลนะคือไม่มีออกเลยนะ3 โลพลาดไปเลยนะ3 ใบ ปึ๊บผมขอเบิ้ลได้ไหมโอ้โหที่คนอื่นเขาออกเบิ้ลนะไปกันต่อไม่พูดพร่ำทำเพลงละ ลุยเลยนี่ไงบ่นไงเอาไปดิ เค็มๆไป ใบหนึ่งแล้วก็มีที่อัญเชิญตรงนี้ตราอสูรนะโหผมขาดใบหนึ่งเว้ย เอาสุ่มแค่5 รอบก็พอแล้วมั้ง เปลืองนะฮะบอกเลยเปลืองนะฮะ ไป อีกสักโร สุ่มให้มันหมดนะ100 ใบ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห กูโดนใบสุดท้ายจนได้ ใบสุดท้ายอยู่ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้นะดูดวงดิ เราเอาตรงนี้ต่อเลยดีไหม อ่ะผมว่าผมจัดตรงนี้ต่อเลยแล้วกันมันไม่ได้เพิ่ม rate หรอกแต่ว่าผมอยากได้นะกดเลยปรืบ เอ๊ะหรือว่าเราจะรอเพิ่ม rate ดีวะ <laughs> เปิดมาดอกแรกนี่ใจคอไม่ดีนะอะไรสีส้ม 5% นะผมว่าผมรอมันเพิ่ม rate ดีกว่า คือเปิดมาดอกแรกนี่คือเห็นถึงความบรรลัยแบบตุๆแล้วนะเอาซะไม่กล้ากดต่อเลยนะรับรางวัลไปนะได้เพชรรัวๆนะตรงนี้ เรียบร้อยตันเรียบร้อยนะ90 รอบนะแล้วก็รับไปได้ตั๋วม่วงจริงด้วยนะ5 ใบแล้วก็ที่สุ่มอุปกรณ์สีม่วงนะครับเนาะตรงนี้ ปึ๊บเฮ้ยชุดมาเฟียโจมตีความเร็วนี่ไงโจมตีโจมตีโอ้โหอยากได้เหรอตรูอยากได้มึงเลยครับเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มตั๋วม่วงที่ผมมีในคลัง5 ใบนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่หน่อยละกันนะเผื่อใครที่รี ID มันกับผมนะตอนนี้เซิร์ฟ567ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะครับแบบนั่งรี ID มานี่คืออย่าว่าแต่รีขายเลยนะครับรีเล่นเองยังไม่มีปัญญาที่จะรีหาตัวดีๆนะครับก็ต้องขอโทษลูกค้าหลายคนที่ทักเข้ามาจอง ID ไว้ด้วยนะครับคืออาจจะ late หน่อยนะคือบางคนทักตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมก็ยังรีไม่ได้เลยนะครับนั่งทำมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตี 4อ่ะผมยังไม่ได้นอนเลยนะคือเพิ่งมานอนช่วงตี 5ของวันนี้นะครับก็คือตื่นได้ตอนบ่ายก็ซัดต่อเลยนะครับแบบยาวๆไปถึงตอนอาทิตย์เลย โอเคมาเดี๋ยวมาแจกกันก่อนแล้วกันนะมีอยู่3โค้ดนะเท่าที่ผมจำได้นะที่ยังใช้ได้อยู่นะเป็นนี่ครับ OPM UR 11นะก็สามารถรับได้เลยนะครับตรงนี้อ่ะโค้ดรางวัลที่ใช้ไปแล้วนะ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งเป็น OPM Grow นะครับตรงนี้นะอันนี้ก็เปิดแล้วจะได้รับตั๋วสุ่มมั้งนะผมจำไม่ผิดนะก็รับไปได้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ใส่เนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะเป็น OPM FIFA นะครับตรงนี้ นะเป็น FIFA แบบเหมือนเกมบอลนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยรับไปได้นะมี3โค้ดประมาณนี้ ที่ผมคิดว่ายังใช้ได้อยู่นะเพราะโค้ดอื่นผมลองหาแล้ว มันใช้ไม่ได้นะครับเนาะสำหรับทำส่วนของโค้ดรางวัล มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อดีกว่านะบอกเลยคลิปนี้นี่คือสุ่มกันแบบหนักจริงๆนะตัวละครที่ผม list ไว้ก็คือ Flash ประกายแสงนะคือเป็นตัวละครที่ผมอยากได้มากๆเลยนะเพราะว่าผมจะเอาไปทำเป็นขั้น2นะแล้วถามว่าทำไมไม่เอาตัวอื่นนะคือผมอยากได้แฟลชอะ <laughs> เนาะก็มีโอกาส 5 รอบมาให้ได้หรือไม่แฟดประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะตรงนี้แลกไม่ได้คือผมแลกครบไปละ5ใบของหมดแล้วนะครับเนาะ เอามา ลุยกันเลยนะครับดอกแรกผมขอแสงสีทองได้ไหมในคลิปนี้คือมาสุ่มเลยนะตั้งใจมาเพื่อสุ่มเลย คือเห็นคนดูชอบสุ่มไงก็แบบเอาแสงสีทองมาให้คนดูโชว์ไปหนึ่งทีไปแสงสี ฟ้า เป็นไงล่ะมึงแสงสีทองไหมล่ะ ตั๋วใบละ150นะเนี่ยทำไปเล่นไป ถ้าเกิดซื้อเงินสดนะตั๋วใบละ150แล้วถ้าเกิดแลกเป็นแบงค์แล้วก็30แบงค์นะครับจะเท่ากับ1ตั๋วสุ่มนะซึ่งแบงค์หนึ่งใช้5บาท30ก็150บาทนะครับปึ๊บ ยังคงเงียบอยู่นะแต่หลายคนอาจจะสงสัยเอ้ยทำไมผมไม่ดองเปิด10ใบนะคือ ผมเฟี้ยวอะ <laughs> เปล่าหรอกนะคือผมอยากสุ่มนะคืออย่างน้อยๆก็แบบได้มาแล้วเราก็สุ่มเลยนะจะได้ไม่มีความคาดหวังเนาะจริงๆก็คาดหวังแหละแต่ว่าก็รู้ชะตากรรมตัวเองนะครับว่ายังไงก็ไม่มีทางได้เนาะสำหรับทางส่วนของตัวละคร SSR นะเพราะผมได้โซนิกไปใน2คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะก็คือได้โซนิก ล่าง2มานะเป็นไอ้ฝังสีเงาอ่ะก็เลยทำให้ผมแบบ ค่อนข้างจะสิ้นหวังแล้วสำหรับการที่จะได้ตัวละคร UR เอ้ยตัวละคร SSR เนาะเนี่ยเหลือใบสุดท้ายแล้วนะครับก็กดไปเลย พูดตรงๆยังไงก็เกลือถ้าเกิดมานี่คือก็มาถ้ามาก็มานี่แหละตามชะตากรรมฮะ <laughs> เรียบร้อยฮะแตกครับผมสำหรับตั๋วก็ประมาณนี้ที่เหลืออย่างอื่นไม่มีเหลือแล้วนะคือหมดเกลี้ยงเลย นะครับแล้วก็มีอะไรให้เรารับได้อีกบ้าง อันนี้ผมยังทำไม่ได้นะเพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรไม่กล้ากดต่อนะเปลือง เนาะถ้าเกิดกดก็น่าจะได้ประมาณน่าจะได้แหละสุ่มสีทองแต่ว่าคงยังไม่กดในวันนี้นะรอมันเพิ่ม rate ก่อนเพราะว่ากิจกรรมโซนิกอยู่ตั้งเดือนหนึ่งเลยนะครับไม่รีบเนาะส่วนตรงนี้ เราได้ตั๋วมาวันนี้ก็ได้มาทั้งหมด12การ์ดอัพดาวนะครับตรงนี้แล้วก็ได้อะไรมาอีกได้พวกนี้มานะเป็นพวกเศษขยะต่างๆนะที่ได้มา <laughs> คือไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะตรงนี้บอกเลยว่าวันนี้นี่เค็มจัดๆเลยนะครับเนาะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้ก็คือมาสุ่มให้ทุกคนดูนะส่วนตรงนี้ของแฟลชผมอยู่ที่เลเวล33นะ ไม่รู้ว่า quest มันเสร็จหรือเปล่านะตรงนี้โอ้โห supply 3ครั้งเหมือนมันจะไม่นับครั้งให้ผมด้วยนะทุกคน คือตอนแรกผมมันเป็น7/10ผมสุ่มไปครบแล้วแล้วมันก็ไม่ขึ้นมาให้ผมอีก ผมไม่ค่อยชอบระบบเกมอย่างนี้นะคือแบบเราไม่สามารถกดสะสมได้ทุกคน get ใช่ไหมคือเราต้องกดแล้วเราก็มารับกดแล้วก็มารับนะคือมันทำให้ช้ามากเลยนะ ก็ไม่เป็นไร เราพลาดไปแล้วก็ช่างมันนะเดี๋ยวผมก็คงจะซื้อเลยถ้าเกิดว่าผมได้แฟลชประกายแสงมานะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ก็คงจะยังไม่ซื้อเลเวลนะตอนนี้ก็คือปล่อยมันไว้ก่อนนะส่วนเติมไหมเติมแน่นอนนะเพราะว่ามันมีตรงนี้นะตรา speed นะเพราะว่าตอนนี้ดวล real time ผมนี่คือแย่มากๆนะคือแพ้รัวๆนะเนี่ยตอนนี้ผมอยู่แค่ rank ทางส่วนของ rank silver เนาะหรือว่าชำนาญกลยุทธ์ที่590ถ้วยนะค่อนข้างจะต่ำเลยนะถ้าเกิดเทียบกับคนอื่นนะคือดูอันดับสิ คนอื่นเขา 3,000 4,000 กันหมดแล้วนะกะว่าจะแบบเป็นน้องใหม่อะไรประมาณนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนอันนี้ผมเพ้อฝันนะ แต่ว่าผมต้องการ buff มันนะ เพราะว่า buff มันดีมากๆนะสำหรับทางส่วนของการขึ้น rank เนาะตรงนี้นะเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับรางวัลเนาะมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเหมือน buff อะมันผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดูตรงไหน แต่ผมรู้แค่ว่ามันมี buff ให้แต่ละ rank นะคือเป็นพวก buff ความเร็วเปอร์เซ็นต์เลยพวกนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะมีคนเข้าใจที่ผมพูดอยู่อะแต่ว่าผมไม่รู้นะมันดูตรงไหนบ้าง buff ใช่ไหมเดี๋ยวดูแป๊บมีไหมว่า เนี่ยผมเล่นเดี๋ยวผมเปิดวิดีโอให้ดู ผมเล่นไป38ตาคือ แพ้8ตาเลย18เอ้ยแพ้20ตาเลยนะชนะแค่18ตาเองนะ ส่วนที่ผมใช้บ่อยก็เซตนี้เลย ผมชอบมาก อันนี้คือใช้แบกตอนที่ยังไม่มีตัวให้เราเล่นเนาะ win rate 47% ค่อนข้างจะต่ำเลยนะครับ ส่วนอันนี้อะไรวะ อ๋อ ให้ดู ผมไม่รู้นะว่ามันดู buff ยังไงนะ คือมันจะเป็น buff แบบไม่ใช่พลังแฝงนะ จะเป็นโบนัส rank นี่นี่เออใช่จริงเลยตรงนี้นะ จะเป็นพวกเพิ่มความเร็วนะ ถ้าเกิดว่าขึ้นตรงเนี้ย อ้าว ไม่มีเพิ่มความเร็วเหรอ เอ้ยผมจำได้มันมีเพิ่มความเร็วไม่ใช่เหรอ อ้าวไม่มีซะแล้ว สงสัยผมน่าจะจำผิดกับรุ่นเก่านะ เพราะว่าตอน ประมาณปีก่อนตอนที่ผมยังเล่นอยู่ คือมันจะมี buff เพิ่มความเร็วด้วยไง แต่ว่าตรงนี้คือมันเปลี่ยนเป็นเพิ่ม damage ประลองเหรอ ก็ถือว่าดีนะ เพิ่มโบนัสประลองอะไรพวกนี้แต่ว่ามันได้พลังโจมตีได้ป้องกันได้ HP นะก็ถือว่าดีนะ ก็คือเป็น buff พิเศษที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรให้เราทำนะคลิปนี้ก็เหมือนมา เดินเล่นอะไรงี้นะ อัปเดตทีมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะ คือค่อนข้างจะเกลือนะ ผมรอเติมบัตรรีตัวมารีดรจีนัทนะคือบอกเลยว่ามันทำให้ผมแพ้ศึกดวลนะ <laughs> นะก็เดี๋ยวแวะพาไปดูศึกดวล นิดหนึ่ง ศึกดวลนี่คือผมแพ้และเละเลยนะฮะตรงนี้นะสถิตินะก็คือมาแพ้ติดต่อกัน2ตาชนะ2เกม แล้วก็มาแพ้2เกมหลังนะตรงนี้แพ้เพราะเกลวินทั้ง2เกมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปแยกให้ดูต่างหากอยู่เนาะก็คนที่ชนะผมได้ก็คือขึ้นเป็นที่1นะตอนนี้ก็คือเกลวินนี่คือเตะโหดมากเลยนะครับเนาะ ส่วนอีกคนนึง เนโกะนะเนโกะก็น่าจะตกรอบไปเลยนะไม่น่าขึ้นมาถึงตรงนี้ได้แล้วแต่ว่าเขาชนะผมนะ นี่นะมาจบตรงรอบ 16 ทีมสุดท้ายใช่ไหมสำหรับเนโกะนะครับ อยู่ไหนวะนี่เนโกะมาเจอกับ X5 นะครับ ตรงนี้ก็คือแพ้ไปนะครับ ไม่รู้ว่าแพ้ได้ไงนะ เนโกะนี่ผมโดนโจซีจ้วงขี้ไหลเลยนะฮะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมมาจนถึงเวลานี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ